รีวิว iPhone 16 Pro Max กับ Camera Control ลูกเล่นใหม่จำเป็นหรือเปล่า โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราก็ลองใช้เนาะตัวของ iPhone 16 Pro Max มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกคร่าวๆนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างทั้งในเรื่องของกล้องนะครับดีไซน์ใหม่ความร้อนแบตเตอรี่นะครับที่เขามีการอัปเกรดมาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะแต่สำหรับตัวธรรมดานะครับแล้วก็ตัว Plus เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มในเรื่องของดีไซน์กันเลยครับ ดีไซน์ในครั้งนี้นะครับเราก็พูดกันไปคร่าวๆแล้วเนาะในคลิป preview นะครับเดี๋ยวเราจะมา recap กันไวๆเนาะสิ่งที่มีการเปลี่ยนไปในเรื่องของดีไซน์ชัดเจนเลยเนี่ยนั่นก็คือหน้าจอของเขานั่นเองสำหรับตัว Pro Max เนี่ยก็ถูกขยายหน้าจอมานะครับเป็น หกจุดเก้า นิ้วนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดเนาะหลังจากที่ลองใช้งานมานะครับถัดไปอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยนั่นก็คือขอบของเขานั่นเองจากเดิมเนี่ยที่เป็นแบบ brush นะครับเป็นอ่า brush texture เนาะครั้งนี้เนี่ยก็เป็น micro blast texture แล้วนะครับที่ขอบของเขามันจะมีความเงาขึ้นมีความเรียบขึ้นมีความหรูขึ้นนั่นเองครับและก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ Camera Control นั่นเองครั้งนี้ก็มีมาให้ใช้งานทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นปกติจนถึงรุ่น Pro Max เขาก็มีมาให้เราใช้งานนั่นเองอ่ะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่าความรู้สึกของ Camera Control กันก่อนว่าหลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับปุ่มนี้นะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าปุ่มนะครับเพราะว่า Apple เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่า Camera Control เนี้ยเป็นปุ่มซึ่งตรงนี้เองนะครับต้องบอกได้เลยว่าเออการใช้งานอะไรต่างๆมันก็คือปุ่มนั่นแหละเวลาที่เรากดไปอะไรไปแล้วเนี่ยมันมีเสียงคลิกเสียงอะไรอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือมันก็สามารถกดลงไปได้แบบว่าใช้น้ำหนักแบบว่ามีเสียงคลิกอะไรต่างๆเหมือนกับ Touchpad เลยอะทุกคนและเวลาที่เรากดปุ่ม power นะครับมันก็มีเสียงเหมือนกันนะแต่แค่ Apple น่ะไม่ได้เรียกไอ้ตัวเนี้ยว่าเป็นปุ่มเฉยๆนะครับและก็วัสดุนะครับที่เขานำมาทำ Camera Control ตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือ Sapphire นั่นเองทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่เวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะกันรอยขีดข่วนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะเอออันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีภายใต้ปุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ small pixel capacitive sensor นั่นเองเวลาที่เราเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวานะครับกดหนักกดเบาเขาก็จะรับรู้ได้เนาะโดยตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ทำงานนะครับควบคู่กับ Haptic Engine นั่นเองที่จะมี Haptic Feedback นะครับเวลาเราสัมผัสหนักสัมผัสเบาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี feedback กลับมาที่นิ้วเราเหมือนกันอันนี้ก็ จะเอาไว้ใช้นะครับหรือว่าเอาไว้ remind เวลาที่เราใช้งานอะไรได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยครับโดยสำหรับการควบคุมกล้องของเขานะครับตรงนี้ขอนิยามแล้วก็แยกคำให้ชัดเจนเลยเนาะนั่นก็คือการกดแล้วก็การสัมผัสนั่นเองอ่ะสำหรับการกดนะครับนั่นก็คือกดครั้งแรกเนี่ยปึ้งมันก็จะเป็นกดเข้าไปเพื่อกดใช้งานกล้องเนาะแล้วก็กดอีกทีครับมันก็จะเป็นการกดชัตเตอร์นั่นเองก็จะเป็นการกดปกติที่แบบว่าเราสามารถกดแบบว่าลงน้ำหนักเสียงคลิกออกมาได้แต่ว่าการสัมผัสถ้าสัมผัสไปหนึ่งครั้งปึ้งมันก็จะเป็นการควบคุมสำหรับการตั้งค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้ตรงนี้โฟนตั้งให้ปุ่มนี้มันควบคุมการเปลี่ยนเลนส์กล้องนั่นเองเนาะตรงนี้เวลาที่เรากดไปหนึ่งครั้งแล้วเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับมันก็จะเป็นการเลื่อนเปลี่ยนกล้องนั่นเองอ่ะแต่สำหรับการสัมผัสไปสองครั้งปึ๊กปึ๊กอ่ามันก็จะเป็นการตั้งค่านั่นเองว่าเราเนี่ยต้องการที่จะตั้งค่าอะไรบ้างตั้งแต่ exposure นะครับ depth zoom หลายๆคนงงว่าเอ๊ะตัวของซูมแล้วก็ตัวของ Camera เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับสำหรับการซูมนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถซูมได้ละเอียดเลยนะตั้งแต่แบบว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ไปถึง หนึ่ง แล้วก็ไปจนถึง ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เลยนะครับแต่สำหรับตัวของ Camera เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนเลนส์กล้องที่เป็นการเปลี่ยนระยะเริ่มต้นนั่นเองเอออันนี้โฟนใช้งานค่อนข้างบ่อยนะครับนี่มันก็จะเปลี่ยน ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง แล้วก็มากสุดที่ ห้า นั่นเองแต่ถ้าอยากเลื่อนซูมนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เลยเนี่ยตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับเปลี่ยนไปที่การซูมนั่นเองเนาะมันก็จะเป็นการซูมแบบว่าทุกระยะเลยนั่นเองและถัดไปก็จะเป็นสไตล์และก็โทนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็คล้ายๆกันอยู่เหมือนกันนะสำหรับสไตล์ก็จะเป็น photographic style นั่นแหละที่เราตั้งค่าเอาไว้อะไรต่างๆแต่สำหรับโทนเนาะมันเหมือนเป็นการปรับสีโทนสีผิวสีความสว่างอะไรต่างๆเนี่ยให้มืดกับสว่างแค่นั้นแหละมันก็จะมีความแตกต่างนะครับระหว่าง exposure กับโทนอีกทีหนึ่งซึ่ง exposure มันจะเป็นการเพิ่มความสว่างแต่สำหรับโทนนะมันจะเป็นการปรับทั้งค่าสีแล้วก็ความสว่างนั่นเองเอออันนี้จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับและสำหรับการใช้งานปุ่มนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าหลายๆคนในออฟฟิศของเราที่ได้ลองใช้เนาะตรงนี้เองมันก็สร้างความแบบว่าสับสนให้กับหลายๆคนเนาะเอาง่ายๆออฟฟิศของเราเนี่ยหลายๆคนตอนที่ใช้งานครั้งแรกก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันนะครับทุกคนแบบว่าพอจะเปิดกล้องแล้วก็แบบแค่แบบสัมผัสไปเฉยอะแบบว่าอุ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้นะนู่นนี่คือมันต้องกดลงไปจริงๆเลยอะมันถึงที่จะเปิดกล้องได้นะครับด้วยความที่ Apple ไม่ได้เรียกว่าเป็นปุ่มแล้วเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าเออมันจะคล้ายๆ Solid State ที่อยู่ใน iPhone เจ็ด iPhone แปด หรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถกดลงไปได้ที่ต้องใช้น้ำหนักมือของเราปกติที่เป็นปุ่มเนี่ยแหละต้องบอกได้เลยว่าหลายๆคนในออฟฟิศของเราที่ได้ลองใช้เนาะทั้งคนที่มือใหญ่มือเล็กนะครับเจอปัญหาเดียวกันหมดเลยนั่นก็คือใช้งานแนวนอนไม่ถนัดเลยสำหรับคนที่บอกว่าปุ่มนี้เนี่ยเขา ดีไซน์หรือว่าเขาออกแบบมาให้การใช้งานสำหรับแนวนอนเนี่ยตรงนี้ขออนุญาตเห็นต่างนิดนึงนะครับเวลาที่เราใช้งานแนวนอนอ่ะปุ่มมันควรที่จะอยู่ตรงนี้ไงทุกคนแต่มันต้องเอื้อมนิ้วอ่ะมาตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆและเวลาที่เราจะเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาเราก็ต้องง้างนิ้วอีกอะไรอีกนะครับตรงนี้ก็เลยไปนั่งคิดนอนคิดมานะครับว่าเออทำไมเขาถึงเลื่อนปุ่มขึ้นไปข้างบนขนาดนี้นะครับซึ่งพอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็ตกตะกอนออกมาเป็นความคิดได้นะทุกคนว่ามันเหมาะสำหรับการใช้งานแนวตั้งนี่แหละเวลาที่เราหยิบออกมาจากกระเป๋านะครับแล้วก็เรากดไปอย่างนี้เลยนะครับกดหนึ่งทีเปิดกล้องกดอีกทีหนึ่งถ่ายได้เลยตรงนี้ถือว่าถนัดมากๆและก็เหมาะมากๆซึ่งปกติแล้วว่าเวลาที่เราถือโทรศัพท์อะแน่นอนว่ามันจะอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ว่าการที่ลดมือลงมาอีกนิดนึงอะแล้วกดถ่ายอะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยมันจะลำบากไปกว่าเดิมหรือว่ามันจะใช้ยากไปกว่าเดิมนะครับเออมันน่าจะดีไซน์มาสำหรับคนที่ใช้งานแนวตั้งมากกว่าสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะย้ำว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนแล้วก็การใช้งานของแต่ละคนเนาะตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ส่วนตัวนะครับแล้วก็ความเห็นของคนในออฟฟิศเนี่ยตรงนี้ความเห็นตรงไปทางเดียวกันเลยนะครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้งานแนวตั้งมากกว่าและสำหรับการใช้งานคู่กับเคสกันบ้างต้องบอกเลยว่าสำหรับเคสมาใหม่ๆช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแรกเนาะมันก็จะมีเคสสำหรับ third party ที่แบบว่าเฉาะรูหรือว่าเจาะรูแบบเว้ารูตรงนี้ไปเลยอะแล้วเคสอะด้วยความที่มันมีความหนาอยู่แล้วอะทุกคนอ่าเวลาที่เราใส่แล้วก็เราจับไปแล้วอะแล้วเราใช้ปุ่มเนี้ยต้องบอกได้เลยว่ามันมีความลำบากในระดับหนึ่งเลยเวลาที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับตรงนี้อาจจะต้องรอไปสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะหาเคสที่มันแบบว่าหุ้มแบบว่าเรียบเนียนทั้งปุ่มไปเลยนะครับแล้วก็ใช้งานผ่านตัวเคสไปเลยตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าใช้งานที่เป็นเคสวาวๆแล้วว่าฝนรู้สึกว่าเราจะต้องกดนิ้วหรือว่ากดจุ่มนิ้วไปอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อให้สามารถกดปุ่มหรือว่าใช้งานไอ้ปุ่มนี้ได้นะครับซึ่งเออค่อนข้างที่จะมีความลำบากในระดับหนึ่งเลยสำหรับการใช้งานปุ่มนี้ซึ่งหลายๆคนคงแบบสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราไปใช้โทรศัพท์ที่เป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นปกติที่มันมีหน้าจอเล็กล่ะมันน่าจะถนัดกว่าหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะครับตอนแรกก็แอบคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่พอเอาตัวเล็กนะครับมาเทียบกันแล้วปุ่ม Camera Control Position ของเขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะใช้โทรศัพท์หน้าจอที่มันเป็นโทรศัพท์หน้าจอรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กแล้วเนี่ยการใช้งานปุ่มหรือว่าความถนัดในการใช้งานปุ่มตรงนี้จะไม่มีความแตกต่างกันเลยเพราะ position ในการวางปุ่มเราก็จะต้องเอื้อมมือไปใช้งานเหมือนกันเลยนะครับเออตรงนี้ก็เป็นความลำบากสำหรับการใช้งานของปุ่มนี้ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ใช้ iPhone 16 ทุกรุ่นเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นหน้าจอใหญ่นะครับอย่างตัว Plus หรืออย่างตัว Pro Max เองเนี่ยก็จะเจอปัญหาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือ position ปุ่มเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันทุกรุ่นเลยนั่นเองแล้วก็ความถนัดหรือความอะไรยังไงอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกรุ่นเลยครับและสำหรับการนำปุ่มนี้นะครับมาถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังเนาะต้องบอกได้เลยว่ามีความไม่ถนัดเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็ ลองทดสอบมาหลายวันหลายแบบหลากหลายสถานการณ์แล้วนะครับถ่ายยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ไม่ถนัดนะครับวงเล็บสำหรับคนที่ตั้งค่าปุ่มนี้ให้เป็นการตั้งค่าซูมเนาะซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเวลาที่เราอ่ะกดเปิดกล้องมาแล้วแล้วก็พลิกกล้องไปอย่างเงี้ยจังหวะที่พลิกกล้องหรือจังหวะที่จับโทรศัพท์อ่ะคือเราอ่ะจะต้องมีการจับให้โทรศัพท์อ่ะมันแน่นหรือมันแบบว่ารู้สึกมั่นคงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งพอเราจับโทรศัพท์ให้มันแน่นหรืออะไรแบบนี้แล้วอ่ะมันเป็นการกดคลิกไปหนึ่งครั้งอ่ะเพื่อเข้าการตั้งค่าในการซูมแล้วอะแล้วถ้าจังหวะที่เรามีการแบบว่าเผลอแบบเลื่อนนิ้วหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการ zoom out หรือว่ามันเป็นการ zoom in ที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับทุกคนบางทีเราไม่ได้ต้องการที่จะถ่ายหน้าเราใกล้หรือบางทีเราไม่ได้ต้องการที่จะสลับเลนส์ไปเป็น ultra wide เพื่อที่จะลดทอนความละเอียดในการเซลฟี่หน้าตัวเองไงทุกคนเออสำหรับการตั้งค่าปุ่มนี้ให้เป็นปุ่มซูมแล้วเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังต้องบอกได้เลยว่าไม่ถนัดมากๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับโฟนก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้ปุ่มนี้ตั้งค่าให้เป็นปุ่มเปลี่ยนกล้องไปเลยเออตรงนี้จะลดทอนนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่าเพราะว่าความหนืดสำหรับการเลื่อนเปลี่ยนกล้องอ่ะมันจะมีมากกว่าสำหรับการซูมเนาะเพราะว่าการซูมเนี่ยเราเลื่อนนิดนึงอ่ะมันก็จะเป็นการ zoom out หรือ zoom in แล้วอะแต่สำหรับการตั้งค่าให้เขาเป็นการเปลี่ยนกล้องไปเลยอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนนิ้วนิดนึงอ่ะมันก็ยังไม่เลื่อนนะครับมันต้องใช้ความหนืดแบบว่าความไกลในการแบบว่าเลื่อนในการเปลี่ยนเลนส์อ่ะตรงนี้เนาะก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็จะเหมาะกว่าสำหรับการถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังครับและถัดมานะครับก็จะเป็นการแชร์มากกว่าเนาะถ้าถามว่าโฟนใช้งานปุ่ม Camera Control กับโหมดไหนการตั้งค่าไหนบ่อยนะครับก็การตั้งค่าของเขาเนี่ยมันก็มีหลายโหมดเนาะไม่ว่าจะเป็น exposure นะครับหรือว่าค่า depth นะครับหรือว่า style tone ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็มีหลายอย่างเลยแต่ว่าโหมดที่โฟนเลือกเลยเนี่ยก็จะเป็นโหมด Camera มากกว่านะครับต้องบอกได้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยโฟนเป็นคนที่สลับเลนในการถ่ายนะครับแล้วก็ถ่ายในระยะของเลนส์นั้นๆเลยไม่ได้มีการซูมเพิ่ม zoom in หรือ zoom out เพิ่มเนาะมันก็จะได้ความละเอียดของเลนส์นั้นๆแบบว่าเต็มความละเอียดเลยนะครับถ้าปรับเป็นการซูมเนาะอย่างที่บอกมันก็จะเป็นการถ่ายแบบว่าซูมแบบละเอียดเกินนะแบบ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสูญเสียความละเอียดของเลนส์นั้นๆไปนะครับเออตรงนี้ก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์โฟนสำหรับการซูมโหมดซูมนั่นเองเนาะและถ้าถามว่าโหมด exposure ล่ะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเออบางทีแล้วว่าเราเซลฟี่ด้วยกล้องหลังแบบนี้แล้วนิ้วเราเผลอไปโดนหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากจะให้หน้าของเราสว่างเกินไปหรือไม่ได้อยากจะให้หน้าของเราดำเกินไปนะครับบางทีเราถ่ายกับเพื่อนเราก็อยากที่จะส่งต่อกับเพื่อนไวๆเลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับโฟนสักเท่าไหร่หรือว่าโหมด depth เองก็ดีบางทีเราอยากจะได้ depth หรือว่าเราอยากจะได้มิติที่มันเป็นมิติของกล้องนั้นๆเลยนะครับก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเนาะซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับโฟนสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นการแชร์เฉยๆเนาะแล้วถัดมานะครับสไตล์กับโทนล่ะตรงนี้ใช้งานไม่บ่อยหรอนะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าสไตล์อ่ะเรามากดเปลี่ยนก่อนถ่ายตั้งแต่แรกตรงขวาบนอ่ะตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเห็นภาพแล้วก็กดง่ายกว่าเนาะบางทีมากดสไตล์เลื่อนๆดูมันรู้สึกว่ากดยากกว่านะครับแล้วก็ สำหรับตัวโทนตรงนี้เนี่ยมันจะมีความง่ายกว่าถ้าเรากดตั้งค่าตั้งแต่แรกเลยนั่นเองครับก็แล้วแต่คนนะบางคนเนี่ยอาจจะชอบการเปลี่ยนโหมดอื่นหรือการตั้งค่าโหมดอื่นตรงนี้ไม่ว่ากันเลยแล้วแต่คนถนัดแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าอันนี้มาแชร์กันให้ฟังเฉยๆว่าเออสำหรับการตั้งให้เขาสลับเลนส์กล้องเนี่ยก็จะเหมาะที่สุดสำหรับการใช้งานของ Phone นั่นเองครับและข้อดีสำหรับปุ่มนี้นะครับเขาก็สามารถตั้งค่านะครับเอาไว้ใช้กับแอปอื่นได้เหมือนกันสำหรับแอปที่มีกล้องนะครับอย่างเช่นตัวของ Instagram เนี่ยเวลาที่เราตั้งไปแล้วนะครับเราก็สามารถกดหนึ่งทีปุ้ง เพื่อเปิดกล้องของ Instagram ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการถ่ายสตอรี่ให้เราแบบไวๆนะครับกดปุ่มนี้ไปอีกทีปึ้ง ก็จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนั่นเองซึ่งเท่าที่ Phone ลองมาตั้งแต่แบบว่าตอน preview ได้เครื่องมาใหม่ๆนะครับจนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตนะครับให้เราสามารถใช้ปุ่มนี้ในการอัดวิดีโอหรืออะไรต่างๆเนาะแต่สำหรับการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็รวดเร็วดีครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มนี้เนาะช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงแรกๆอยู่นะครับแอปที่รองรับเนี่ยเขาอาจจะยังมีน้อยเนาะแต่ว่าอาจจะต้องรอดูหลังจากนี้อีกทีนะครับพวกแอป Third Party ต่างๆนะครับเขาก็อาจจะทำเพื่อมารองรับกับปุ่มนี้มากขึ้นนั่นเอง มาในเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็ Entertainment กันบ้างนะครับสำหรับการขยายหน้าจอมาเป็น หกจุดเก้า นิ้วแบบนี้เนี่ยเวลาที่ใช้งานถือใช้งานปกติเนาะมันจะมีผลขนาดนั้นไหมต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้มีผลโดยตรงนะครับเพราะว่าขนาดหน้าจอที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเพิ่มข้างบนนะครับแต่ว่าไม่ได้ขยายในส่วนของขอบด้านข้างตรงนี้เนาะซึ่งก็การจับถือเมื่อเทียบกับตัวของ iPhone สิบห้า แล้วอะ feeling มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าเวลาที่เราเอามาใช้งานจริงๆตรงนี้จะสัมผัสได้เลยว่าเออหน้าจอของเขามันมีขนาดใหญ่จริงๆทุกคนซึ่งตอนที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือตอนที่เราดูวิดีโอหรือว่าเสพคอนเทนต์ที่เป็นแบบว่าแนวนอนนั่นเองเนาะตรงนี้จะสัมผัสได้เลยนะครับว่าขอบหน้าจอของเขาเนี่ยมันจะมีขนาดที่แบบบางลงแบบชัดมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ Dynamic Island หรืออะไรด้านบนตรงนี้ด้วยความที่หน้าจอมันขยายใหญ่ขึ้นอ่ะอย่างตัวของ iPhone สิบห้า มันยังมีความรู้สึกที่แบบว่าเออหน้าจอมันยังแบบว่าแน่นๆเพราะมีตัวของ Dynamic Island อยู่ด้านบนเนาะแต่พอเป็นตัวของ iPhone 16 แล้วอะตรงด้านบนตรงเนี้ยมันจะรู้สึกว่าเออ Dynamic Island มันแบบเหมือนดูเล็กไปเลยนะครับแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันนะแต่ว่าด้วยความบางของขอบ bezel ขอบสีดำนะครับแล้วก็หน้าจอที่ขยายเข้ามามาเลยทำให้เรารู้สึกไม่ได้อึดอัดเหมือนกับตอนที่เป็น iPhone สิบห้า หรือว่า iPhone ก่อนๆรุ่นก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นและกันเวลาที่เราใช้งานในส่วนของการใช้งานทั่วไปและก็การเสพคอนเทนต์ดูหนังอะไรแบบนี้และสำหรับในเรื่องของการฟังเพลงครั้งนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าลำโพงของเขาดีขึ้นตรงนี้เราก็ preview แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังกันไปคร่าวๆแล้วนะครับตั้งแต่ตัวอ่า preview ตัวเครื่องเนาะจะเห็นได้เลยนะครับว่าลำโพงของเขาเนี่ยมิติเสียงดีขึ้นนะครับเสียงดังขึ้นแล้วก็ มิติเสียงเวลาที่เล่นเกมอะตรงนี้ทีมงานก็คือทักเลยนะครับว่าอุ๊ยเสียงมันดีขึ้นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับเออตรงนี้สัมผัสได้เลยจริงๆว่าเสียงของ iPhone 16 รุ่นของ Pro Max นะย้ำนะครับว่ารุ่นเดียวนั่นก็คือรุ่นของ Pro Max ที่มีเสียงที่ดีขึ้นนั่นเองแต่ในรุ่นของรุ่นปกติแล้วก็รุ่น Pro นะครับโฟนรู้สึกว่าเอออาจจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลำโพงมาแต่ว่าตัวของ Pro Max นี่แหละที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมิติมันดังขึ้นอะไรขึ้นเสียงดังขึ้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อัปเกรดมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกมาในงาน present เนาะว่าเออลำโพงของเขามันดีขึ้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่โฟนชอบมากๆเพราะว่าปกติแล้วว่าโฟนชอบฟังเพลงผ่านตัวของ Apple Music แล้วก็เอาวางแนวนอนแบบเนี้ยซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าแบบอุ๊ยมิติมันแบบมีมิติขึ้นจริงๆแล้วก็เสียงมันดังขึ้นมากๆนะครับเมื่อเปิดเสียงในระดับสุดเทียบกับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ครับมาในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็การระบายความร้อนกันบ้างนะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆเนาะสำหรับตัว iPhone 16 Pro Max นะครับทั้งในเรื่องของการแสดงผลกราฟิกนะครับและก็การกระจายความร้อนหรือว่าการระบายความร้อนของเขานั่นเองซึ่งทีมงานของเราเนี่ยก็นำไปทดสอบนะครับเกมตั้งแต่ อาร์ โอ วี นะครับไปจนถึงเกมระดับ Triple A เลยทีเดียวตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ถัดไปนะครับในเรื่องของการใช้งานกล้องเนาะตรงนี้หลายๆคนก็คงอยากรู้นะครับเวลาที่เรานำไปถ่ายในสถานการณ์ต่างๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนตรงนี้จะมีการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นแค่ไหนนะครับและก็เวลาที่เราใช้งานกล้องหนักๆเนี่ยตรงนี้จะสามารถระบายความร้อนได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตัดภาพออกไปข้างนอกกันครับ ออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับเราก็จะมาทดสอบกล้องของ iPhone 16 Pro Max นะครับและก็ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นภาพหรือว่าวิดีโอจาก iPhone 16 Pro Max นั่นเองเนาะนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบ Camera Control นะครับ Audio Mix นะครับเดี๋ยวเราจะปรับให้ดูเลยว่าเสียงแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แล้วก็ถัดมานะครับหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะสำหรับการบันทึกเสียงแบบ Spatial Audio นะครับกับ Stereo Audio เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะตอนที่เราบันทึกอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นแบบ Spatial Video นะนี่มันก็จะมีการบันทึกเสียงนะครับเวลาที่โฟนเดินมาด้านซ้ายและเดินวนไปอย่างนี้นะฮะเสียงมันก็จะมีการเก็บนะครับแบบว่าตามตำแหน่งเสียงของโฟนอยู่ตรงนี้เขาก็จะมีการเก็บแบบว่าเสียงให้โฟนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเป็นยังไงโอเคถัดมาเปรียบเทียบการอัดนะครับแบบสเตอริโอกันบ้างตรงนี้มันจะมีการปล่อยเสียงเต็มที่เลยนะครับก็คือซ้ายขวามันจะเท่ากันเลยเดี๋ยวโฟนลองเดินมาด้านนี้นะเนี่ยเสียงมันก็จะมีการเก็บแบบว่าเท่ากันเลยนะครับหรือว่าเดินมาด้านนี้ ก็เหมือนกันเลยจะไม่มีการ track เสียงตามตำแหน่งของวัตถุนั่นเองจะเห็นได้เลยว่า นี่เดินยังไงนะครับ เสียงก็ไม่มีความแบบว่า เอ๊ะ จะซ้ายจะขวานะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่เป็น Spatial เนาะ ซึ่งถ้าอัดแบบ Spatial นะครับ เขาก็จะรองรับการนำไปทำ Audio Mix นั่นเอง แต่ว่าที่อัดมาเป็น Stereo แบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่รองรับการทำ Audio Mix นั่นเอง เออ อันนี้มันจะมีความต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้งานหรือว่าลองไปลองเล่นกันได้สำหรับใครที่อยากจะไปทำนะครับ เสียงแบบตัดเสียงนั่นนู่นนี่ อันนี้จะเหมาะมากๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเวลา denoise ดังขนาดนี้อัดมาเป็น Spatial จะสามารถฟังเสียงบินได้ไหม เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ และถัดมานะครับสิ่งที่อยากจะพาทุกคนมาดูมากๆเลยเนี่ยนั่นก็คือ Photographic Style ของเขานั่นเองที่ครั้งนี้เพิ่มเข้ามาใน iPhone 16 Series รุ่นนะครับแต่ว่ารุ่นแบบว่าก่อนหน้านี้จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับ Photographic Style ครั้งนี้หลังจากที่ลองใช้งานแล้วนะครับก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นตัวสมบูรณ์ของ Photographic Style ก่อนหน้านี้ที่มันมีมาก่อนหน้านี้เนาะอันนั้นมันจะเป็นแค่การปรับโทนความสว่างนั่นนู่นนี่เฉยแต่ว่าครั้งนี้มันมีพวกโทนฟิล์มอะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดการใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับสิ่งที่ชอบมากๆสำหรับ Photographic Style นั่นก็คือเขามี Touchpad ให้เราเนี่ยสามารถปรับสีปรับอะไรต่างๆได้ซึ่งวิธีการใช้งานของเขานะครับเวลาที่เราเลื่อนไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการปรับความสว่างทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยมันจะเป็นการปรับให้ภาพเนี่ยมันมีความมืดนั่นเองแล้วด้านซ้ายล่ะด้านซ้ายคืออะไรด้านซ้ายก็คือปรับให้รูปเนี่ยสีสันมันมีความซีดเนาะแล้วก็ปรับไปด้านขวาให้รูปสีสันมันมีความแบบว่าอิ่มสีอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ย shift ไปได้หมดเลยนะถ้าต้องการอยากจะให้แบบว่าอุ๊ยรูปมีความซีดแล้วก็มีความมืดก็ shift มาตรงนี้หรือว่าอยากจะให้มีความสว่างแล้วก็อิ่มก็คือ shift มาตรงนี้อันนี้มันก็จะเป็นแกนทั้งหมดนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับไปได้ทั้งหมดเลยสำหรับ Control Pad ของเขาเนาะซึ่งความต่างนะครับสำหรับฟิลเตอร์เนาะมันจะมีด้านซ้ายและก็ด้านขวาของ Standard นะครับโหมดปกติที่เราถ่ายเนี่ยมันคือ Standard นะแต่ว่ามันจะแบ่งออกเป็นซ้ายขวาสำหรับด้านซ้ายเนี่ยเวลาที่เราปัดมาแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับนั่นนู่นนี่ไปแล้วเวลาที่เรามีการ reset มานะครับปึ้งนี่เห็นไหมค่ามันจะกลับไปอยู่ตรงกลางทุกคนค่าตรงกลางตัวนี้มันหมายความว่าค่าอะไรต่างๆเนี่ยพวกความสว่างหรือพวกความอิ่มสีเนี่ยมันจะล้อไปตาม มาตรฐานของ Standard นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับนะครับในส่วนของความเข้มฟิลเตอร์ที่เราต้องการที่จะใส่ไปได้เหมือนกัน เออ อันนี้ก็จะเป็นค่านะครับที่เน้นในเรื่องของโทนที่มันมีความแบบว่าเป็นธรรมชาติอะไรเนี้ย อันนี้ค่ามันจะ shift มาตรงกลางทั้งหมดนะครับ โทนและ color มันจะปรับมาเป็นศูนย์ ศูนย์อ่ะ อันนี้จะเป็นของฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาตรงนี้เขามีการเซตเอาไว้แล้วนะว่าสีเนี่ยมันควรที่จะมืดเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามีความสดเท่าไหร่ เวลาที่เราปรับไปแล้วอ่ะสมมติว่าพลมีการปรับสำหรับฟิลเตอร์อ่า vibrance ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีการ reset ครับปึ้ง สีของเขาจะกลับไปที่เดิม มันต่างจากด้านซ้ายเนาะที่ค่าทุกอย่างมันจะกลับไปอยู่ตรงกลางนะ แต่ว่าที่อยู่ด้านขวาทั้งหมดเนี่ยมันถูกเซตเอาไว้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีการปรับไปยังไงนะครับ พอกด reset มาปุ๊บเนี่ยมันจะกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถปรับนะครับในส่วนของความเข้มนะครับในส่วนของฟิลเตอร์ที่เราต้องการที่จะใส่ไปได้เหมือนกัน เออ อันนี้ก็จะเป็นความต่างนะครับสำหรับด้านซ้ายและก็ด้านขวาของ Standard นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเอามาปรับนะครับ แล้วก็เอาใจสายที่แบบว่าแต่งรูปลงโซเชียลอะไรต่างๆ ตรงนี้ถือว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ชอบมากๆครับ และความดีงามของ iPhone 16 Series ในครั้งนี้นะครับเขามีฟีเจอร์หนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามานะ นั่นก็คือการตัดเสียงลมหรือว่า Wind Noise Reduction นั่นเองครับ ตรงนี้สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ iPhone รุ่นปกตินะครับจนถึงรุ่น Pro Max เนาะยิ่งตัวรุ่น Pro Max อะเขามีไมค์ทั้งหมด สี่ ตัวที่เป็นสตูดิโอนะครับ ระดับการตัดเสียงก็สามารถจะตัดเสียงได้ดีกว่ารุ่นปกตินะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราถ่ายในโหมดปกติเลยนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนาะไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปทำ Audio Mix นะครับ ตรงนี้ก็มีการตัดเสียงออกไปได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับเสียงลมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างความแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้ครับฮัลโหลครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นการทดสอบตัดเสียงลมนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงชัดมากน้อยแค่ไหน ด้านซ้ายจะเป็น iPhone 16 Pro Max นะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นั่นเองเนาะ เวลาที่เขาตัดเสียงลมไปแล้วเนี่ย ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับจะเป็นยังไงบ้าง แต่ให้เดานะว่าด้านขวาน่าจะดังแบบฝึบฝับฝึบฝับเลย เพราะว่าตอนที่เราลองที่ออฟฟิศอะแบบว่าโอ้โห เสียงลมเข้าแบบเยอะมาก แต่สำหรับ iPhone 16 Pro Max ก็คือตัดเสียงลมได้ดีมาก และครั้งนี้นะครับด้วยความที่เขาอัปเกรดกล้องมาเป็น Fusion Camera แบบนี้ เขาจะทำให้ตัว สิบหก Series ทุกรุ่นนะครับสามารถถ่ายรูปได้ไวขึ้นนะครับนั่นก็คือ Zero Shutter Lag นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะว่าเออระหว่างตัว สิบห้า Pro Max กับตัว สิบหก Pro Max เนี่ยความรู้สึกมันจะแตกต่างขนาดนั้นไหมนะโอเคนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองกดรัวๆพร้อมกันเลยนะหนึ่ง สอง สามนี่นะครับทางซ้ายก็จะเป็น iPhone 16 Pro Max นะแต่ว่าด้านขวาเนี่ยจะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ครับซึ่งเวลาที่เรากดมาแล้วเนี่ยรัวๆๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตัวของ iPhone 16 Pro Max เนี่ยเขาเก็บได้ไวขึ้นประมาณแบบ สองถึงสาม รูปประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เห็นชัดจนแบบว่าเร็วแบบขนาดนั้นนะฮะก็ ถ้าใครที่ใช้ iPhone สิบห้า อยู่แล้วจะเอาไปถ่ายแบบรัวๆขนาดนั้นนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยจะช้ากว่าขนาดนั้นนะครับมันต่างประมาณแค่ สองถึงสาม รูปเท่านั้นเนาะสำหรับใครที่ใช้ iPhone สิบห้า Pro Max อยู่เนี่ยก็ถือว่ายังสามารถถ่ายได้ดีนะครับแล้วก็ถ่ายได้รวดเร็วตามมาตรฐานของ Apple เลยครับและหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าใช้มาตั้งแต่ตอนเช้านะครับมาจนถึงตอนนี้เนี่ยสำหรับการใช้ Camera Control ในการถ่าย Quick Take นั่นเองเนาะสำหรับการกดเข้ามานะครับแล้วก็กดค้างเพื่อถ่ายวิดีโอเนี่ยตรงนี้รู้สึกว่ามันจะต้องกดค้างตลอดอะทุกคนแบบมันน่าจะมีโหมดตั้งค่าเอาไว้สำหรับการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับแต่สำหรับการกดแบบค้างไว้เพื่อถ่าย Quick Take อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็ต้องกดค้างไว้ซึ่งมันแบบไม่ค่อยถนัดอะแล้วแล้วแบบถ้าสมมติว่าเราถ่ายนานอะเราก็ต้องกดอย่างนี้ตลอดหรอก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะมีโหมดอะไรสักอย่างเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นครับซึ่งความละเอียดสูงสุดที่เขาสามารถถ่ายได้เนี่ยปกติ Quick Take นะครับที่อยู่ใน iPhone สิบห้า Pro Max หรือรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะถ่ายได้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับแต่พอมาเป็น iPhone 16 Pro Max นะครับหรือว่า iPhone 16 Series ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะอัปเกรดมาเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนั่นเองเอออันนี้เดี๋ยวลองไปใช้งานกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง และสิ่งที่ประทับใจของเขาในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือหน้าจอของเขานั่นเองถึงแม้ว่าตัวเลขสเปคนะครับหรือว่าสเปคต่างๆหน้าจอของเขาการใช้งานทั่วไปอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับแต่ว่าที่มีการเปลี่ยนแปลงมาเล็กน้อยมากๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของจำนวน nit นั่นเองเพราะว่าจำนวน nit ต่ำสุดครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่ง nit เนาะเวลาที่เอาไปใช้งานนะครับในที่แสงน้อยตรงนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเมื่อเทียบกับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max เนาะอันนั้นเนี่ยเขาจะมีความสว่างที่แบบว่าอาจจะสว่างมาหน่อยนะครับแต่สำหรับตัวนี้เมื่อลดลงไปอยู่ที่หนึ่ง nit แล้วปรับแสงต่ำสุดเนี่ยตรงนี้จะสัมผัสได้เลยนะครับว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมันมีความแบบว่าสบายตากว่านะครับแล้วก็ดูแบบว่าไม่ได้แสบตาอะไรมากมายขนาดนั้นครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงมาเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับหน้าจอของเขาในครั้งนี้ตรงนี้ก็ถือว่ารู้สึกดีมากๆแล้วก็ใช้งานในที่แสงน้อยได้ดีมากๆครับ และตั้งแต่ที่โฟนถ่ายมาตั้งแต่เมื่อกี้นะครับมาจนถึงตอนนี้เนาะตัวเครื่องเนี่ยถามว่ามันร้อนเหมือนเดิมไหมมันร้อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอเราพักแป๊บๆนะครับหรือว่าเราพักสักครู่หนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถกลับมาเย็นได้ค่อนข้างที่จะไวเนาะก็รู้สึกต่างไปจากเดิมเลยนะครับกับตัวของ สิบห้า Pro Max ก่อนหน้านี้ที่เราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นเนี่ยระบายความร้อนได้ช้านะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนะครับแต่ว่าตัวนี้พอมาเป็น iPhone 16 Pro Max ก็สามารถใช้งานได้ยาวต่อเนื่องได้แบบว่าสบายๆนะครับก็ถือว่าประทับใจในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น นอกจากนี้นะครับไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายรูปเพียงเท่านั้นครับการเล่นเกมก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับตรงนี้ทีมงานของเราก็ทดสอบแล้วเหมือนกันแล้วก็รู้สึกได้เหมือนกันเลยนะครับจังหวะที่เล่นเกมเปิดเกมมาเนี่ยนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max ก็คือร้อนแล้วนะครับแต่สำหรับตัว iPhone 16 Pro Max เนี่ยก็คือแบบว่าเออยังมีความร้อนอุ่นๆอยู่นะครับก็คืออาจจะไม่ถึงกับร้อนเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานสำหรับการถ่ายรูปหรือว่าเล่นเกมที่เขารีดประสิทธิภาพขนาดนี้ครับ มาสรุปในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro Max เนาะที่เราใช้งานกันมาตั้งแต่เช้านะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าถ้าเทียบจากเมื่อก่อนมันรู้สึกต่างได้ขนาดนั้นไหมนะครับต้องบอกได้เลยว่าเออจำนวนแบตเตอรี่ที่เพิ่มมาหลักร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนชั่วโมงของการ playback ที่เพิ่มเข้ามาถามว่าพอเอามาใช้จริงทั้งวันถ่ายรูปหนักๆแบบนี้เล่นเกมหนักๆแบบนี้ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกต่างแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับตรงนี้ก็รู้สึกคล้ายเดิมเลยนะครับกับตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนนะครับครั้งนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานเหมือนเดิมเลยครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขาครับ โอเคมาสรุปกันเลยนะครับหลังจากที่เราใช้งานมาทั้งวันเนาะทั้งในเรื่องของกล้องการเล่นเกมแล้วก็ทดสอบแบตเตอรี่ต่างๆนะครับก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวนะครับถ้าถามว่าวันนี้ประทับใจอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของวิดีโอนี่แหละครับ iPhone 16 ทั้งซีรีส์ของเขาครั้งนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สวยทุกตัวเลยโอ้โหถ่ายออกมาประทับใจมากๆนะครับและก็สองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ Audio Mix นั่นเองเนาะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องบินนะครับเสียงน้ำพุนะครับรวมไปถึงเสียงลมต่างๆที่เขาสามารถตัดออกไปได้แล้วแบบโอ้โหอันนี้ดีมากๆเนาะสำหรับสาย production ต้องชอบมากๆและถัดไปนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ photographic style ทุกคนตอนนี้เวลาถ่ายรูปออกมานะครับหน้าของเราก็คือไม่ดำไม่คล้ำไม่หมองเหมือนของเขาแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยถ่ายออกมาได้ดีมากๆและก็ประทับใจมากๆสามารถปรับโทนต่างๆได้เข้ากับสไตล์ของตัวเองเลยครับและสำหรับ Camera Control นะครับถามตรงๆว่ารู้สึกยังไงนะครับก็จะต้องบอกตรงๆเหมือนกันว่ารู้สึกไม่ชินเลยนะครับเวลาที่ใช้แนวนอนหรืออะไรแบบนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแบบใช้ยากเนาะเพราะว่าปุ่มมันเลื่อนขึ้นมาข้างบนตรงนี้แล้วก็สำหรับคนที่ทั้งมือใหญ่และก็มือเล็กนะครับก็เจอประสบปัญหาเดียวกันเลยนั่นก็คือใช้งานค่อนข้างยากนั่นแหละเนาะตรงนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้งานแนวตั้งเนี่ยอันนี้ชินที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับกดหนักกดเบาตรงนี้ต้องอาศัยความชินในระดับหนึ่งเลยเนาะเวลาที่ใช้งานนะครับสำหรับใครที่มีแผนที่จะซื้อ iPhone 16 นะครับอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้กันสักหน่อยเนาะสำหรับในช่วงใช้งานช่วงแรกๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกทั้งหมดของ Camera Control นั่นเองครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมอยากให้เราทดสอบตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับและสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ